พลังประชารัฐยินดีต้อนรับ วันอยู่บำรุง ยอมเผยใครชวนซบลุงป้อม ลุงป้อมอ้าแขนรับ วันอยู่บำรุง ซบพปรช เผยซาบซึ้งพรรคเมตตาอ้าแขนรับเผยเหลิม บิ๊กป้อมคุยกระหนุงกระหนิงสองชั่วโมง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพร้อมด้วยนายไพบูลย์นิติตะวัน รองหัวหน้าพรรคร่วมแถลงเปิดตัวนายวันอยู่บำรุงอดีต สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยรวมถึงนายพยมพรหมเพชรอดีตสสสงขลาพรรคพลังประชารัฐ ร้อยตำรวจตรีมณฑลโพกายอดีตสสกรุงเทพมหานคร พรรคอนาคตใหม่ที่ย้ายไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย นายอำพลขำวิไล นายซอบรีหมัดมัน นายชาริฟุดดีนสารีมิง และนายสุเนตาแซ่โก เข้าเป็นสมาชิกพรรคโดยพลเอกประวิตรได้สวมเสื้อพรรคให้กับทั้งเจ็ดคนจากนั้นได้ถ่ายรูปชูมือร่วมกันผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามพลเอกประวิตรในหลายคำถามโดยเฉพาะเหตุผลที่รับนายวันเข้ามาเป็นสมาชิกพรรครวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครของพรรคจะแข็งแรงขึ้นหรือไม่แต่พลเอกประวิตรไม่ได้ตอบคำถามใดๆกระทั่งผู้สื่อข่าวถามว่าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นพรรคสาขาของพรรคเพื่อไทยหรือไม่โดยพลเอกประวิตรถึงกับทำเสียงขึงขังว่าไม่มีและทำหน้าหงุดหงิดจากนั้นได้ขึ้นลิฟต์ไปห้องทำงานจากนั้นนายวันแถลงเปิดใจถึงการย้ายมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐว่ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนอกจากข่าวลาออกจากกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีมีเพื่อนๆหลายท่านติดต่อมาชวนเข้าพรรคเต็มไปหมดแต่สักพักก็เงียบหายไปไม่ทราบโดนใครแต่เบรกมาจนกระทั่งที่ตนไปลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่กกต.ก็มีนายสามารถเจนชัยจิตรวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมถามว่ามาอยู่กับพลเอกประวิตรหรือไม่ ผมถามทันทีว่าลุงป้อมจะรับผมหรอหลังจากนั้นก็โทรมาหาผมและเรียกให้เข้าไปพูดคุยซึ่งประโยคแรกที่เข้าไปพบคือยินดีต้อนรับเข้ามาทำงานด้วยกันผมเองซาบซึ้งและประทับใจเป็นอย่างยิ่งเพราะผมเหมือนหนีร้อนมาพึ่งเย็นลุงป้อมใจใหญ่ใจกว้างใจถึงพึ่งได้จริงๆและขอบคุณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่อวยพรให้ผมโชคดีประสบความสำเร็จนายวันกล่าวว่าในวันที่สามสิบมิถุนายนที่มีการนับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจังหวัดปทุมธานีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเดินทางถึงบ้านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้สมัครนายกอบจังหวัดปทุมธานีก่อนตนเสียอีกซึ่งเป็นช่วงเวลาปิดหีบแล้วดังนั้นฝากไปถึงคณะกรรมการจริยธรรมของพรรคเพื่อไทยว่าจะดำเนินการอย่างไรและทุกวันนี้ยังไม่มีใครเรียกร้อยตำรวจเอกเฉลิมไปตำหนิต่อว่าอะไรเหมือนที่ตนโดนเลยกรณีอย่างนี้พรรคเพื่อไทยคณะกรรมการจริยธรรมควรขับร้อยตำรวจเอกเฉลิมออกจากพรรคเพราะถ้าร้อยตำรวจเอกเฉลิมทำได้เดี๋ยวสสคนอื่นของพรรคเพื่อไทยก็ทำได้ไม่เช่นนั้นจะปกครองพรรคอย่างไรท่านต้องขับร้อยตำรวจเอกเฉลิมออกจากพรรคเพื่อไทยทำไมไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเรียกร้อยตำรวจเอกเฉลิมไปพูดคุยทั้งที่ไปบ้านพลตำรวจโทคำรณวิทย์เหมือนกันว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร นายวันกล่าวว่าขอบคุณผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยที่มีจิตใจเมตตาเรื่องของร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ในส่วนของร้อยตำรวจเอกเฉลิมของตนก็ส่วนของตนของนายอาชวินอยู่บำรุงที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็เป็นเรื่องของนายอาชวินนายนวรัตน์อยู่บำรุงสกหนองแขมก็ยังอยู่พรรคเพื่อไทยแต่อนาคตเราก็ไม่ทราบเมื่อเช้าวันเดียวกัน ยี่สิบสาม กรกฎาคมเห็นข่าวนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้สัมภาษณ์ว่าการที่ตนมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐนั้นให้ประชาชนพิจารณาปกตินายภูมิธรรมไม่เคยพูดแบบนี้ไม่ทราบใครสั่งมาให้พูดหรือไม่รวมถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐระบุว่าไม่ทราบเรื่องที่ตนจะมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐเพราะเป็นเรื่องพลเอกประวิตรนั้นตนกับร้อยเอกธรรมนัสรู้จักกันมาตั้งแต่ปี สี่สิบ การที่ท่านบอกไม่ทราบเพราะอาจจะงานยุ่งผู้สื่อข่าวถามว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์กับพรรคเพื่อไทยจะเผาผีกันหรือไม่นายวันกล่าวว่าอันนี้ก็แรงเกินไปทุกคนต้องมีแนวทางทางการเมืองถึงแม้จะอยู่ต่างพรรคตอนเป็นสสตนก็มีเพื่อนทุกพรรคเมื่อถามว่าการที่ออกมาแล้วและพูดเช่นนี้จงใจสร้างความเสียหายให้พรรคเพื่อไทยหรือไม่นายวันกล่าวว่านี่ตนพูดว่าร้ายพรรคเพื่อไทยตรงไหนตนเอาความจริงมาพูดไม่เผาบ้านเก่าหรอกอยู่มาตั้งสิบเจ็ดปีแต่บางเรื่องข้อเท็จจริงมันต้องเล่าสู่กันฟังเมื่อถามว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมและพลเอกประวิตรได้พูดคุยกันบ้างหรือไม่นายวันกล่าวว่าตนไปพบพลเอกประวิตรมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมพลเอกประวิตรก็ติดต่อผ่านนายสามารถให้เชิญร้อยตำรวจเอกเฉลิมและตนไปรับประทานข้าวซึ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมและพลเอกประวิตรพูดคุยใช้เวลาสองชั่วโมงคุยกันออกรสชาติร้อยตำรวจเอกเฉลิมและพลเอกประวิตรรู้จักกันตั้งแต่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเป็นสารวัตรกองปราบพลเอกประวิตรขณะนั้นมียศเป็นพันตรีหรือพันโทตนไม่แน่ใจแต่รายละเอียดอื่นๆตนไม่ทราบเพราะท่านคุยกันกระซิบกระซาบกระหนุงกระหนิงพลเอกประวิตรท่านเมตตาอ้าแขนรับตนคนแรกเมื่อถามอีกว่ามีโอกาสที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมจะมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่นายวันกล่าวว่าผมตอบแทนคุณพ่อเลยครับถ้าพรรคเพื่อไทยขับร้อยตำรวจเอกเฉลิมร้อยตำรวจเอกเฉลิมเข้าพรรคพลังประชารัฐแน่นอนก็มันผิดระเบียบหรือไม่ก็อย่างผมยังบอกว่าผิดทั้งที่ผมไม่ได้เป็นสสแต่มีตำแหน่งทางการเมืองวันนี้คุณพ่อก็อยู่พรรคเพื่อไทยก็รู้ก็รออยู่ไม่เห็นเรียกคุณพ่อผมไปกล่าวว่าตักเตือนหรืออะไรสักอย่างนายวันกล่าวว่าส่วนอนาคตทางการเมืองของตนมันไม่ได้มีแค่สส ไม่ต้องเป็นสสแต่ทำงานอยู่กับพรรคที่มีศักยภาพช่วยเหลือประชาชนได้ทั้งนี้พรรคอื่นโดนเตะเบรกเรื่องตนตนไม่รู้ใครไปแตะเบรกแต่พลเอกประวิตรไม่สนท่านเมตตาตนเหมือนลูกเหมือนหลานอยู่กับท่านแล้วอบอุ่นและไม่ทราบว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงไม่ขับร้อยตำรวจเอกเฉลิมออกจากพรรคและไม่ทราบว่ามีเหตุจำเป็นอะไรที่พรรคเพื่อไทยต้องรักษาร้อยตำรวจเอกเฉลิมไว้ ผู้สื่อข่าวถามว่าเคยติดต่อไปที่พรรคภูมิใจไทยหรือไม่นายวันกล่าวว่ามีเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกแทบทุกพรรคโทรศัพท์หาตนแต่ไม่มีผู้ใหญ่ของพรรคไหนโทรมาเอาว่ามีการแตะเบรกก็แล้วกัน เมื่อถามว่าฝืนใจหรือไม่ที่ต้องมาพรรคพลังประชารัฐนายวันกล่าวว่าโอ้โหเป็นพรรคแรกที่อ้าแขนรับผมพลเอกประวิตรบอกยินดีต้อนรับมาอยู่กับผมมาทำงานด้วยกันผมตัดสินใจอยู่กับลุงป้อมทันทีเมื่อถามอีกว่าคิดว่าจะสร้างกระแสจนมีคะแนนนิยมได้เป็นสสในอนาคตให้พรรคพลังประชารัฐได้หรือไม่นายวันกล่าวว่าการเมืองเปลี่ยนแปลงแปลงตลอดเวลาไม่แน่ไม่นอนโอกาสอะไรใหม่ๆที่ดีก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าจะชิงพื้นที่บางบอนกลับมาได้คอยจับตาดูให้ดีเดือนสิงหาคมกันยายนจะมีเหตุการณ์ทางการเมืองที่สำคัญรอติดตามเมื่อถามว่าการมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐมีความรู้สึกหรือไม่ว่าพลเอกประวิตรกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกอาจจะไม่ลงรอยกันนายวันกล่าวว่าตนไม่ทราบว่าท่านไม่ลงรอยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ยังเป็นพรคร่วมรัฐบาลด้วยกันและการที่ตนมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐก็ไม่เกี่ยวกับการแก้เกมอะไรทั้งสิ้นตนอยากมีพรรคสังกัดไวๆจะได้ทำงานอะไรต่ออะไรได้ผู้สื่อข่าวถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลชินวัตรกับอยู่บำรุงถือว่าขาดกันแล้วหรือไม่นายวันกล่าวว่าส่วนตัวก็รักเคารพคุณอาทักษิณอยู่เสมอตนเรียกคุณอาตลอดเวลาพบเจอไม่ว่าตั้งแต่สมัยไหนจนกระทั่งล่าสุดก็เรียกคุณอายืนยันว่ายังรักเคารพท่านแต่ทางการเมืองก็ว่ากันไป